วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับ นายแพทย์ณรงค์ สายวงศ์ คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดอกเตอร์ศศิดิศ ชูชน คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี โฆษกกระทรวงสาธารณสุขฝ่ายการเมือง นางสาวณัฐนิชา บุรณศิริ ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายชุมสาย ศรียาภัย คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และนางชิดสุภางค์ กิตยาธิคุณ สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสเข้าร่วมประชุมโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบสุขภาพ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา